สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของหวยลาวพัฒนานะครับประจำวันศุกร์ที่ 10 มิถุนายน 65 นะครับ เช่นเดิมนะครับก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ เรามาสรุปผลของ แนวทางของวันที่ 8 ก่อนนะครับที่ผมให้ไว้นะครับ สำหรับแนวทางที่ผมให้ไว้นะครับในส่วนของวันที่ 8 นะครับผมให้เด่นไปที่ 1 และก็2นะครับแล้วก็ฟันไปที่ 2 นะครับ ผลนะครับ04470นะครับในส่วนของเด่น2ตัวก็ถือว่าหลุดนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ ก็หลุดเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้เด่นไปที่8และก็6นะครับแล้วก็ฟันไปที่8นะครับ ผลนะครับ04470นะครับในส่วนของเด่นลาวพัฒนาสูตรใหม่ก็หลุดเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของ แนวทางของวันที่8นะครับก็หลุดทั้งคู่นะครับทั้ง2สูตรนะครับแล้วก็สูตรเด่น3ตัวก็หลุดเช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยแล้วกันนะครับอย่างที่ผมเคยย้ำกับเพื่อนๆสมาชิกเสมอนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ หลังจากที่แนวทาง ของทางช่องเรานะครับเดินมา น่าจะติดต่อกันหลายงวดนะครับ ก็มาหลุดในงวดวันที่8นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ยังเชื่อมั่นในแนวทาง ของสูตรนะครับคิดว่า ยังเดินดีอยู่นะครับหวังว่าแนวทางของวันที่10นะครับจะกลับมาเดินต่อนะครับ ก็ย้ำกับเพื่อนๆสมาชิกเสมอนะครับ แนวทางนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์แนวทางความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับผมก็ไม่ทราบว่าผลจะออกอะไรนะครับแต่ว่าผมก็ คำนวณตามสูตรแนวทางมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อในแนวทางของวันที่10กันเลยดีกว่านะครับ สำหรับเด่น2ตัวนะครับในสูตรของลาวพัฒนาสูตรปกตินะครับ ผมคำนวณในที่8และก็9นะครับ ผมฟันไปให้ที่9นะครับสำหรับเด่น2ตัวนะครับ ชุดคู่8นะครับ ก็จะได้ที่84 85 86แล้วก็88นะครับแล้วก็80นะครับ ชุดคู่9นะครับก็จะได้ที่94 95 96 98และก็90นะครับ ชุด3ตัวนะครับ คำนวณที่1 9 5 2 9 0 แล้วก็5 9 0 นะครับ ชุดเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ คำนวณได้ที่5 1 และก็8นะครับ สำหรับชุด2ตัวนะครับผมฟันไปให้ที่95นะครับ และก็90นะครับให้ไว้2ชุดนะครับในส่วนของชุดคู่8เช่นเดียวกันนะครับก็คือ85และก็80นะครับ ชุด3ตัวนะครับ ชุด3ตัวนะครับผมฟันไว้ให้ที่195นะครับและก็590นะครับให้ไว้2ชุดนะครับสำหรับชุด3ตัวนะครับ เด่น2ตัวนะครับ8และก็9นะครับมาชนกับเด่น3ตัวนะครับ มาชนกันที่8นะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลกันนะครับว่าตัวชน8นะครับจะมาหรือเปล่านะครับหรือจะมาทั้ง8และก็9ตัวฟันนะครับ มีโอกาสเป็นเด่น2ตัวนะครับมีโอกาสมาได้ทั้ง2ตัวเช่นเดิมนะครับอันนี้ผมย้ำกับเพื่อนๆสมาชิกเสมอนะครับ อาจจะไม่มาตัวฟันนะครับอาจจะมาตัวรองนะครับ เพราะว่าเป็นเด่น2ตัวนะครับ แต่ที่ผมฟันให้ก็คือตามสูตรนะครับตามสูตรคำนวณฟันไปที่9นะครับ ก็อาจจะมีโอกาสมาได้มากกว่าตัวที่ ไม่ได้ฟันให้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกมีโอกาสมาได้ทั้ง2ตัวเช่นเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของเด่น2ตัวนะครับ จริงๆผมถ้าตามแนวทางนะครับมีโอกาสมาได้ทั้ง2ตัว 50-50 นะครับ ถ้าให้ผม เลือกนะครับผมก็จะเลือกไปที่8นะครับเพราะว่ามาชนกระเด่น3ตัวนะครับ ส่วนมากตัวชนนะครับจะมีโอกาสมาได้เช่นเดียวกันนะครับก็ไม่แน่อาจจะมาทั้ง2ตัวก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบตัวไหนก็นำไปรูด ได้นะครับนำไปรูดเป็น19ประตูได้นะครับ ในส่วนของชุด2ตัวนะครับผมชอบไปที่95นะครับและก็85นะครับ ชุด3ตัวนะครับ ชอบไปที่195นะครับ ก็ในส่วนของสูตรปกตินะครับก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ให้ผมย้ำจริงๆนะครับผมชอบทั้ง2ตัวนะครับ มีโอกาสมาได้ทั้ง2ตัวนะครับสำหรับลาวพัฒนา ของสูตรปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ เด่น2ตัวนะครับผมคำนวณได้ที่6และก็1นะครับ ผมฟันไปให้ที่6นะครับสำหรับเด่น สูตรใหม่นะครับเด่น2ตัวสูตรใหม่นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับในส่วนของคู่3ตัวและคู่2ตัวนะครับนำตัวเด่น2สูตรนะครับนำมาจับวินกันเช่นเดิมนะครับ สำหรับชุด3ตัวนะครับก็จะได้ที่8 9 6 8 9 1 และก็8 6 1 และก็9 6 1 นะครับ ก็จะได้ที่ 4 ชุดเช่นเดิมนะครับ ชุด 2 ตัวเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะได้ที่ 8 6 8 1 9 6 และก็ 91 นะครับ ในส่วนของตัวเน้นนะครับสำหรับตัวเน้นนะครับ ผมให้เน้นไปที่ 8 9 6 นะครับ และก็ 96 และก็ 86 นะครับ ให้ไว้ 3 ชุดเช่นเดิมนะครับ 96 นะครับ และก็ 86 และก็ 896 นะครับ ถ้าเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ชอบชุดไหนก็นำไปพิจารณาดูนะครับ แต่ก็ย้ำทุกคลิปนะครับ ในทางแนวทางนะครับ ให้เน้นไปที่สูตรปกตินะครับ ถ้าใครจะนำไปรูดนะครับ ผมเน้นย้ำให้นำครับในสูตรปกตินะครับเด่น2ตัว8กับ9เป็น สูตรหลักนะครับ แล้วก็สูตรรองนะครับ ก็จะเป็นที่สูตรใหม่นะครับ ทั้ง6และก็1นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดติดตาม อยู่เป็นประจำนะครับ ก็จะทราบดีว่า2สูตรนะครับ มีโอกาสมาคู่กัน ได้บ่อยครั้งนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบสูตรไหนนะครับ ก็นำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ในส่วนของ สูตรใหม่นะครับ6และก็1นะครับ ส่วนตัวนะครับ ก็ ชอบทั้ง2ตัวอีกเช่นเดิมนะครับสำหรับแนวทางของสูตรใหม่นะครับ เพราะหลายๆสูตรนะครับมีทั้ง6และก็1ชนกันหลายสูตร เช่นเดียวกันกับ8กับ9นะครับ ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะมาทั้ง4ตัวหรืออาจจะมา3ตัวก็ได้นะครับ อันนี้ ถ้าตามสูตรแนวทางนะครับ ผมไม่การันตีนะครับ แต่ก็ แนะนำ เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ว่า เด่น2ตัวทั้ง8และ9นะครับ หลายสูตรมี ทั้ง8และก็9นะครับ แล้วก็ในส่วนของ6กับ1นะครับ ก็มีทั้ง6ทั้ง1ก็หลายสูตรเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ อาจจะ ลองนำไป จับวิน4เป็นชุด4ตัวได้นะครับ เพื่อนๆลองดูแล้วกันนะครับ ก็สำหรับแนวทางของลาวพัฒนานะครับ ผมก็สรุปให้ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับ ก็ สรุปให้สั้นๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบชุดไหนก็นำไป ใช้กันได้เลยนะครับ ก็เน้นย้ำนะครับ เป็นเพียงการวิเคราะห์แนวทางความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุด อันนี้ผมย้ำกับเพื่อนๆสมาชิกเสมอนะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ทั้งเก่าและก็ใหม่นะครับ ที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับ ถ้าถูกใจในแนวทางนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจแล้วก็กด Subscribe นะครับ ให้ทางเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเราลงไว้ให้ในทุกๆวันนะครับ และที่สำคัญนะครับและ ตอนนี้นะครับแอดได้เปิดกลุ่มไลน์นะครับ เป็นแนวทางของหวยหุ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ นำลิงก์ มาติดไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่มแนวทางหวยหุ้นนะครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เข้าฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ คือ ในส่วนของแอดนะครับ ชอบทำแนวทางนะครับ อยากนำมาให้เพื่อนๆนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆเช่นเดิมนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ เฮงๆรวยๆกับแนวทางของลาวพัฒนาวันที่ 10 มิถุนายน 65 กัน ทุกคนเช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ